สวัสดี เราชื่อนก ส่วนคนนี้ชื่อนิ้ง เป็นน้องสาวของเราเอง เราสองคนเป็นพี่น้องที่สนิทกันมาก แต่มีเรื่องหนึ่งที่เราสองคนไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ นั่นก็คือนิ้งเป็นคนที่เรื่องเยอะมาก เรื่องแรกเลยอะนะ นางเป็นคนเจ้าระเบียบมาก จัดตั้งแต่โต๊ะตัวเองยันโต๊ะพนักงาน และถ้าใครทิ้งถุงพลาสติกไว้เนี่ย นางจะเอามานั่งพับจัดเก็บเป็นคอลเลกชันอย่างดี และเรื่องที่หนักที่สุด ขนาดทิชชู่ยังต้องเลือกยี่ห้อที่ใช้ประจำเลย
ป้าคะขอสก๊อตไบรท์เขียวหนา3ชั้น
แล้วนี่มันใช้ไม่ได้ตรงไหน
แต่มีเรื่องหนึ่งนะที่นกอาจจะต้องยอมเชื่อหนิง นั่นก็คือการเลือกกระเป๋านี่แหละ บอกเลยว่าน้องเราอะ taste ดี จะไปไหนมาไหน ให้นิ้งเลือกอะสบายใจที่สุดเลย อย่างล่าสุดไปเที่ยวมา นิ้งก็เลือกให้ บอกเลยว่ารุ่นคลาสสิก 11 ตอบโจทย์ถูกใจมาก เพราะรุ่นนี้ช่องเยอะใส่ของที่ต้องการได้หมดเลย สุดท้ายนี้ถึงนิ้งจะเยอะแค่ไหน ก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้พี่คนนี้เสมอ รักนะ จุ๊บจุ๊บ